พี่น้องครับ มาเบิ่งการเสียบยอดมะม่วง ปลูกต้นกล้าแล้วจั่งได้มาเสียบยอดเพิ่น มาพี่น้อง สิพามาเบิ่งการเสียบมะม่วง ผมต่อไว้ตั้งแต่ปีกายปีซืนนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งคักๆ นี่ครับ การเสียบยอด นี่สภาพเพิ่น แหลมเป็นปากฉลามแล้วก็เสียบต่อ เสียบยอดเพิ่นลง ผลลัพธ์ 2 ปีพี่น้อง ปีกายปีซืนนี่ 2 ปี ปีกายปีซืนนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการได้ผลของเพิ่น นั่นพี่น้อง เป็นดอกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่นเบิ่งเอาพี่น้อง นั่น มีหลายดอกอยู่ หลายช่อหลายดอก อยู่สูงๆ พุ้น เสียบไว้แต่ปีกายนี่ พี่น้องมาเบิ่งพุ้น พี่น้องเห็นบ่ ได้ผลเกินคาด เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง สูงท่วมหัว นั่นพี่น้อง เบิ่งคักๆ ได้ผลคัก ต้นกล้ามะม่วงปุ้ม มะม่วงบ้านเฮา นี่พี่น้อง กิ่งต่อของเพิ่น มันเป็นสองง่า สองง่าสองกิ่ง อันนี้บักม่วงพื้นบ้านเฮา ยังบ่ทันได้เป็นดอกอยู่ 2 ปีบ่ทันเป็นดอก สองกิ่ง สองง่า ยอดที่ผมเอามาเสียบ ก็ได้ผลบาดนี้ เป็นดอกแล้ว สิได้กินหมากแล้วบาดนี้ นั่น สุดยอดเลย คักบ่พี่น้อง 2 ปีได้กินหมาก ต้นกล้าเพิ่นปลูก 2 ปี คันบ่ถึง 5 ปีมันสิได้กินหมาก อ้าว เสื้อแดงๆ หลานผู้ใดคือดื้อแท้ <laughs> ยกโป้เบิ่งมื้อ สุดยอด นั่น <laughs>